อ่าต่อไปเราจะมาทำผัดผักรวมมิตรนะครับ อ่า จะจะการลวกผักก่อนเลยก็ใส่น้ำมันลงไปก่อนเลยนะ สักหน่อยหนึ่งเพื่อให้ผักเงางามนะครับ สูตรนี้เอาไปใช้ได้ นะครับผมนี่แล้วลวกผักหน่อยครับเพื่อให้สุกนิดนึง นะครับ มันร้อนลงไปเลย ละประมาณนี้ ครับให้เขาสุกตึงๆนึงแต่ไม่ต้องสุกมาก นะครับ เราก็ต้อง เราต้องเอาลงไปผัดอีกนะฮะ อ่า ลวกเสร็จแล้วเราก็จะผัดทำการผัดต่อเลยนะฮะ ผัดผักรวมมิตรกุ้ง นะครับผม ใส่น้ำมันพริกเผาด้วยนะครับ แต่เราจะใส่น้ำมันนี้ไปหน่อยก่อนนะครับ เยี่ยม ไปเลย นะครับ ผัดให้พอเหลืองๆพอครับผม แล้วก็ใส่กุ้งไปเลยครับ นี่ครับกุ้ง ผัดให้มันกุ้งก็ออกนะครับแค่หัวด้วยให้ ให้เขาเหลืองให้เขาออกมาเลยมันกุ้งหอมนะฮะ เสร็จแล้ว เราจะใส่ ซอสฝาเขียวนะฮะ ไป พริกไทยหน่อยนึง น้ำมันหอย นิดหนึ่งครับ แล้วก็ผัดหน่อยผัดให้เขาเข้ากันนะครับผม ให้เข้ากัน ตัดน้ำตาลนิดนึงนะครับ ผงปรุงรส อ่ะรสดี เติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับผมนิดเดียวนะนิดเดียว ต่อไปขั้นตอนสำคัญใส่ ที่ผมบอกมีน้ำมันพริกเผาเนี่ยฮะใส่ไปด้วยนะครับนิดนึงเพื่อสีสันนะครับผม ไอ้ลืมเปิด อ่า อันนี้ใส่ต้มยงต้มยำได้ได้หมดเลยนะครับนะครับสีเหมือนมันกุ้งไหม เนี่ยที่ผมบอกน้ำมันพริกเผาจะทำแบบกะเพราหมูยอมันจะพอดีสีสันและสวยงามแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยต่อไปใส่ผักนะครับ นี่ผัดผักกุ้งนะครับ เราไม่ต้องผัดนานนะฮะโอเค ประมาณพอนะครับ พอละ อ่านว่า เสร็จผัดผักกุ้ง น้ำมันพริกเผา สวัสดีครับมาทานข้าวก่อนเลยมาทานข้าวกันเลยครับใครว่างก็